SLN Facts for Football วันนี้ขอเสนอ รุด ฟาน นิสเตลรอย ถล่มให้ดูก่อนพาจิ้งจอกกู้วิกฤต ก่อนจะไปรับชมกัน ฝากกดแชร์กดไลค์กด See First และ Subscribe ในเพจและช่อง Football SLN กันด้วยนะครับ หลังจากเลื่อนชั้นกลับมายังพรีเมียร์ลีกในฐานะแชมป์แชมเปี้ยนชิพสโมสรเลสเตอร์ซิตี้จำเป็นต้องมีการปรับเปลี่ยนกุนซือจากเอนโซ มาเรสกาที่ไปคุมเชลซีมาเป็นสตีฟ คูเปอร์ทว่าพอแต่งตั้งได้ไม่นานทัพจิ้งจอกสยามก็ประกาศแยกทางกับคูเปอร์เพื่อเร่งแก้ปัญหาให้ทันท่วงทีโดยในระหว่างที่เลสเตอร์กำลังมีฟอร์มที่ดิ่งดาว พวกเขาก็เห็นถึงแววอันเฉิดฉายของกุนซือรายหนึ่งนามว่ารุด ฟาน นิสเตลรอย แม้ RVN จะได้โอกาสคุมทีมแค่ไม่กี่นัด แต่โดยการที่เลสเตอร์โดนมากับตัวก็ทำให้ชื่อของฟาน นิสเตลรอยกลายเป็นเป้าหมายที่ The Foxes ให้ความสนใจ และทาบทามเขาเข้ามาเพื่อช่วยกู้วิกฤตทีมในซีซั่นนี้ สมัยที่เขาเป็นผู้เล่นตัวของรุด ฟาน นิสเตลรอย ถือเป็นกองหน้าที่โดดเด่นในเรื่องการจบสกอร์ตั้งแต่ยังเด็ก เริ่มจากการฉายแววกับฮีเรนวีน ต่อด้วยการพัฒนาฟอร์มเก่งกับ PSV Eindhoven ย้ายมาเป็น World Class ที่ Manchester United จากนั้นก็ออกไปหาความท้าทายในลีกสเปนกับเรอัลมาดริดก่อนจะเข้าสู่ช่วงขาลงที่ฮัมบูร์กและมาลากา จนประกาศเลิกเล่นอย่างเป็นทางการในปี 2012 ผลงานตลอดอาชีพของฟาน นิสเตลรอยคือลงสนามไปกว่า 519 นัด ยิงไป 327 ประตูกับอีก 75 แอสซิสต์พร้อมพาทีมเดินหน้าคว้าแชมป์มาได้ทั้งแชมป์เอเรดิวิซี 2 สมัย ดัตช์ซูเปอร์คัพ 1 สมัย พรีเมียร์ลีก 1 สมัย FA คัพ 1 สมัย ลีกคัพ 1 สมัย คอมมูนิตี้ชิลด์ 1 สมัย ลาลิก้า 2 สมัย และสเปนิชซูเปอร์คัพอีก 2 สมัย แถม RVN ยังเคยมีโอกาสร่วมงานกับกุนซือชื่อดังมาแล้วมากมายหลายคน ไม่ว่าจะเป็นเซอร์บ๊อบบี้ ร็อบสัน เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน ฟาบิโอ คาเปโล รวมถึงมานูเอล เปเยกรินี และพอยุติบทบาทผู้เล่น เขาก็หันมาเอาดีด้านการเป็นโค้ช เริ่มจากหน้าที่ผู้ช่วยโค้ชของทีมชาติเนเธอร์แลนด์ ก่อนที่รุดฟานจะได้ข้อเสนอจากทีมเก่าอย่าง PSV Eindhoven ให้ลองมาคุมทีมในชุดเยาวชน ซึ่ง RVN ใช้เวลาสั่งสมประสบการณ์อยู่นานหลายปี ผ่านการทำงานกับผู้เล่นอายุน้อยมาหลายรุ่น และแล้วโอกาสในการคุมชุดใหญ่ของเขาก็มาถึง เกิดขึ้นในฤดูกาล 2022-23 โดยรุด ฟาน นิสเตลรอยถูกดันขึ้นมาคุม PSV แทนตำแหน่งของโรเจอร์ ชมิดที่แยกทางไปก่อนหน้านี้ โดยการคุมชุดใหญ่ปีแรกตัวของรุดฟานได้วางแผนการเล่นออกมาเป็นระบบ 4-3-3 พยายามสร้างสมดุลจากแดนหลังถึงแดนหน้า ซึ่งเขามีโอกาสคุมทีมทุกรายการไป 50 นัด ผลคือชนะ 34 เสมอ 8 แพ้ 8 ยิงไป 127 และเสียเพียงแค่ 60 ประตู ส่วนถ้วยรางวัลกับ PSV เขาก็มาปลดล็อกด้วยการเอาชนะ Ajax Amsterdam ที่สกอร์ 5-3 เถลิงแชมป์ดัตช์ซูเปอร์คัพมาได้เป็นถ้วยแรก ไม่เพียงเท่านั้นในนัดชิงของศึกดัตช์คัพฝั่งของ PSV ก็หวนมาเจอกับโจทย์เก่าที่มึงเจอมาอย่าง Ajax Amsterdam ซึ่งในเวลาปกติทั้งคู่เสมอกัน 1-1 แม้จะเข้าสู่ช่วงต่อเวลาพิเศษ แต่ต่างฝ่ายต่างก็ไม่สามารถทำอะไรเพิ่มได้ สุดท้ายต้องมาตัดสินด้วยการดวลจุดโทษ และก็เป็นลูกทีมของรุด ฟาน นิสเตลรอยที่ยิงแม่นกว่า ย้ำชัยเอาชนะไปได้โดยสกอร์รวม 4-3 คว้าแชมป์บอลถ้วยมาเพิ่มอีกหนึ่งรายการ ขณะที่เกมลีกแม้ฟอร์มของ PSV จะดูดีอย่างต่อเนื่อง แต่ในช่วงท้ายฤดูกาลหลังจบเกมนัดรองสุดท้ายที่เสมอกับฮิเรนวีน 3-3 ตัวของกุนซือชาวเนเธอร์แลนด์กลับตัดสินใจลาออกจากทีม โดยที่สื่อให้เหตุผลว่าเขาขาดการ support จากกลุ่มผู้บริหาร รวมไปถึงมีผู้เล่นบางคนที่ไม่ happy ในวิธีการซ้อมและแผนการเล่นของฟานนิสเตลรอย ก่อนที่ PSV จะให้เฟร็ดลิเทนเข้ามาเสียบแทน และสโมสรก็จบด้วยการเป็นรองแชมป์ตามหลังแชมป์อย่างเฟเยนอร์ดถึง 7 คะแนน พอสิ้นสุดช่วงเวลาการคุม PSV ตัวของฟานนิสเตลรอยต้องการที่จะเว้นว่างจากการทำงานเพื่อพักผ่อน แต่แล้วกลางปี 2024 อีกหนึ่งทีมเก่าสมัยค้าแข้งอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ทาบทามให้รุดฟานกลับมาที่สโมสรในฐานะผู้ช่วยของเอริกเทนฮากพร้อมโค้ชอีกหนึ่งคนที่มาในตำแหน่งเดียวกันอย่างเรเนอร์ฮาร์เคอร์ แต่เมื่อซีซั่นใหม่ได้เริ่มต้นผลก็ปรากฏว่าฟอร์มของทัพปีศาจแดงดูจะยังไม่ฟื้นตัวจากปีก่อนเท่าไหร่นัก 9 นัดที่คุมทีมในพรีเมียร์ลีกพวกเขาชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ 4 มีเพียงแค่ 11 แต้ม โดยที่ฟางเส้นสุดท้ายของ ETH คือการพาแมนยูไนเต็ดบุกแพ้เวสต์แฮม 1-2 ส่งผลให้เอริกเทนฮากโดนปลดจากเก้าอี้กุนซือและโอกาสก็ตกมาที่รุดฟานนิสเตลรอย ซึ่งนี่คือบททดสอบครั้งใหญ่ของรุดฟานในการต้องกู้ฟอร์มของอดีตทีมรักให้กลับมาดีได้อีกครั้ง ในฐานะโค้ชชั่วคราวตัวของรุดฟานนิสเตลรอยได้ใส่พลังงานให้กับบรรดาผู้เล่นของทัพปีศาจแดงมีความตื่นตัวและฉับไวมากขึ้น ขณะที่เรื่องของแท็กติกก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากมาย เขาแค่ต้องการให้ทีมช่วยเหลือกันไม่ว่าจะเกมรุกหรือเกมรับ ซึ่งถ้าเป็นจังหวะเกมรุกก็จะให้วิงแบ็กข้างใดข้างหนึ่งเติมสูงขึ้นไป ส่วนปีกข้างที่มีแบ็กเติมขึ้นมาก็จะหุบเข้ามาข้างใน ปรับแผนการเล่นจาก 4-2-3-1 มาเป็น 3-2-4-1 และเมื่อถึงเวลาเล่นเกมรับ ทีมก็จะปรับมาอยู่ในแผน 4-4-2 Standard เพื่อสร้างกำแพงเกมรับถึง 2 ชั้นทำให้คู่แข่งเจาะเข้ามาได้ยาก แถม 2 ตัวรุกที่อยู่ด้านบนก็จะคอยวิ่งกดดันเพื่อแย่งบอลกลับมาก่อนเปลี่ยนจังหวะสวนกลับอย่างรวดเร็ว 4 นัดที่รุดฟานได้โอกาสคุมทัพปีศาจแดง ผลงานทุกรายการก็ถือว่าโดดเด่น แบ่งเป็นชนะ 3 เสมอ 1 ยิงไป 11 และเสียเพียงแค่ 3 ประตู โดยที่นัดแรกคือการถล่มเลสเตอร์ไป 5-2 ในศึกคาราบาวคัพแถมนัดสุดท้ายที่คุมทีมชั่วคราวตัวของรุดฟานก็เปิดบ้านไล่ถล่มจิ้งจอกสยามอีก 3-0 ก่อนที่แมนยูไนเต็ดจะไปทาบทามรูเบนอโมริมให้ย้ายมาคุมทีมเป็นการถาวร ส่วนตัวของรุดฟานที่ผลงานดีกลับไม่ได้ไปต่อ จนเขาต้องแยกทางกับสโมสรในท้ายที่สุด ตัดภาพมาที่ฝั่งของเลสเตอร์ซิตี้ช่วงต้นฤดูกาลในยุคของกุนซือสตีฟคูเปอร์เรียกได้ว่ามีฟอร์มที่สวิงสวาย ผลงานตัวเลขดูเอาแน่เอานอนไม่ได้ จนเก้าอี้กุนซือของคูเปอร์ก็หักลงไปตามระเบียบ และสโมสรก็ไปดึงโค้ชที่เพิ่งว่างงานอย่างรุดฟานนิสเตลรอย แต่ก่อนที่จะลงคุมทีมเขาเลยได้โอกาสดูฟอร์มภาพรวมเสียก่อน ซึ่งรุดฟานก็เห็นถึงบาดแผลมากมายในเกมที่เลสเตอร์พ่ายต่อเบรนท์ฟอร์ดที่สกอร์ 1-4 จนเมื่อถึงเวลาที่รุดฟานเข้ามากุมบังเหียน เขาก็ได้วางระบบที่ตัวเองเชื่อมั่นลงไป และมันก็ผลิดอกออกผลอย่างไวในเกมที่เลสเตอร์เอาชนะเวสต์แฮมไป 3-1 หรืออย่างในเกมที่ออกไปเยือนไบรตัน โดยที่จิ้งจอกสยามได้เจอกับบททดสอบที่แข็งเอาเรื่องเพราะทัพนางนวลออกนำไปก่อนถึง 2 สกอร์ และเหลือเวลาก่อนจบเกมอีกแค่ไม่กี่นาที ทว่ารุดฟานก็พยายามแก้เกมจนสามารถตามตีเสมอได้ในช่วงท้ายเกมภายในเวลาแค่ 5 นาที และแมตช์นี้ก็จบลงที่สกอร์ 2-2 ต่อให้เกมล่าสุดพวกเขาจะเสมอในบ้านตัวเอง แต่ถ้ามองถึงภาพรวมก็นับเป็นสัญญาณอันดีที่ทีมของคนไทยจะกลับมาฟื้นตัวในอนาคตอันใกล้นี้ การบ่มเพาะประสบการณ์จากทีมบ้านเกิดก่อนมาเฉิดฉายในลีกชั้นนำทำให้ชื่อของรุด ฟาน นิสเตลรอยเริ่มถูกพูดถึงมากขึ้นและยิ่งการที่เขาฝากฝังผลงานชั่วคราวในการคุมทัพปีศาจแดงก็ยิ่งดูน่าสนใจมากขึ้น ซึ่งพอเห็นถึงโอกาสทีมที่โดนเขาไล่ขย้ำอย่างเลสเตอร์ซิตี้ก็ต้องการให้รุดฟานเข้ามาช่วยแก้ปัญหาณตอนนี้ให้ดีขึ้น ทั้งนี้เมื่อจบฤดูกาลเราลองมาดูกันว่าผลงานของกุนซือวัย 48 ปี จะพาให้เลสเตอร์หนีพ้นโซนอันตรายได้หรือไม่ ถ้าชอบคลิปนี้กดแชร์ กดไลค์ กด See First และ Subscribe ในเพจและช่อง Football SLN กันด้วยนะครับ และตอนนี้มีฟีเจอร์ให้ส่งดาวและ Super Thanks เรียบร้อยแล้ว สามารถ support ทางตรงเข้ามาได้เลยครับ และรายการ SLN Facts from Football ครั้งหน้าจะมาพูดถึงเรื่องอะไร รอติดตามกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมพี่หนึ่ง SLN ต้องขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ